สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ มาเรียนรู้ในเรื่องของการใช้คอนเทนต์อะไรเพื่อเก็บชั่วโมงได้ดีที่สุดนะคะ ในมุมมองของ มือเก่าด้วย แล้วก็มือใหม่ด้วย อย่างมือเก่าเนี่ยการเก็บชั่วโมงนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าถ้าเกิดว่าเนื้อหานั้นน่ะมันได้ชั่วโมงการดูเยอะ ค่าโฆษณาก็เพิ่มขึ้นเช่นกันสำหรับมือใหม่ถ้าคอนเทนต์นั้นนะคะทำไปแล้วเนี่ยมียอดการดูเยอะใช่ไหม การเก็บชั่วโมงของเรามันก็จะครบ 4,000 ชั่วโมงได้เร็วนะคะ วันนี้นะคะใครเข้ามาแล้วนะคะ ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะ เพจครูป้อม VDO Money นะคะ เป็นการที่เราจะเข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของการทำวิดีโอ แล้วสร้างรายได้นะคะ สร้างรายได้แล้วก็เป็นคอนเทนต์ที่เกิดขึ้น ในเรื่องของแบบเงินตัวเงินเข้ามาเลยนะคะสำหรับการทำวิดีโอเนาะโอเค แม่กำนันมาแล้วนะจ๊ะ วันนี้ เดี๋ยวพูดก่อนเลยว่าคอนเทนต์ที่จะค้นหา คนดูแล้วให้เขาเนี่ยดูเพื่อให้มันได้ชั่วโมง นะคะ เรารู้ประโยชน์แล้วเนาะว่ามือเก่าได้ชั่วโมงจากอะไรแล้วมันจะได้ตรงไหนนะคะ แล้วก็มือใหม่ต้องสะสมชั่วโมงด้วยนะคะป้อมอยากแนะนำอย่างนี้ค่ะว่าคอนเทนต์ที่ทำให้คนดูอ่ะดูค่อนข้างยาว ดูค่อนข้างยาวแล้วดูต่อเนื่อง แล้วก็ดูเป็นแบบทำให้เราได้ชั่วโมงเยอะ แล้วก็ให้ค่าโฆษณาสูงขึ้น คือเนื้อหาที่มันมีความเป็น unique unique คือ มันมีความเป็นแบบเนื้อหาเชิงเดียว เชิงเดียวความหมายเชิงเดียว อย่างเช่นคำว่า กรณีที่แบบว่าเรารวบรวมชื่อต้นไม้ป้อมจะบอกเสมอเลยว่า คนที่เปิดช่องมาใหม่ๆ คนที่เปิดช่องมาใหม่ ๆ นะคะ แล้วอยากได้ชั่วโมงจากการดูของคน คุณต้องรวบรวมอะไรบางสิ่งบางอย่างมาให้เขา นะคะ นี่คือข้อแรกคือ มันจะเป็นคอนเทนต์ที่รวบรวมอะไรบางอย่าง ซึ่งเป็นแนวเดียว แนวเดียวนะคะ ไม่เอาแนวรวมอย่างเดียวอะค่ะ เช่นคำว่าชื่อต้นไม้มันคือ basic มากเนาะอ่ะพี่หญิงมาแล้วนะคะ มันคือตัวที่จะทำให้คนดูดูค่อนข้างต่อเนื่อง ทุกอย่างที่ป้อมสอนในกระบวนการของป้อมอะมันเกิดจากการลงมือทำของตัวป้อมเองว่าเวลาเราจะทำให้ช่องของเราอ่ะมันได้ชั่วโมงไวๆอ่ะสถิติอ่ะโดยส่วนใหญ่อ่ะมันมาจากการรวบรวมอย่างใดอย่างหนึ่ง มันจะโดนดูแบบว่าเปอร์เซ็นต์วิดีโอจะเข้มข้นมาก อย่างเช่น ตอนนี้แม่กำนันเนี่ยเปิดช่องไปแล้ว คนติดตามหมื่น sub ไปแล้ว ถ้าตัวเงินมันยังไม่ตอบโจทย์ แม่ต้องรวบรวมอะไรบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งทำให้มันเป็นเนื้อหาเดียว อาจจะเป็นคำว่าชื่อต้นไม้ก็ได้หรืออะไรก็ได้ นี่คือ basic ที่ให้ไปคือชื่อต้นไม้ พี่หญิงก็เหมือนกัน ถ้าจะให้ชั่วโมงมันวิ่ง เราต้อง รวบรวม ให้มันเกิดเนื้อหาอะไรบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งมันเด่นชัดขึ้นมาแล้วโดนดูยาว ตัวเราอะเอาตัวเราไว้เป็นมาตรฐานเลยว่า ถ้าเราจะดูคลิปต้นไม้นะคะ ในสายต้นไม้ ให้มันได้แบบยาวๆ ถ้าเราไปดูเรื่องอะไรที่มันได้ยาวๆอะเขาทำเนื้อหาอะไร คนที่ทำเนื้อหาตลาดต้นไม้ก็โดนดูยาวนะ ซึ่งตอนนี้คอนเทนต์ช่องป้อมก็คือมันเปลี่ยนในเรื่องของการที่แบบว่าทำให้พ่อค้าแม่ค้าเขาขายของได้และส่วนหนึ่งทำให้สวนต่างๆที่เขาต้องการเกิด ส่วนหนึ่งทำให้แบบว่า เนื้อหาตรงเนี้ยมันโดนใจคนกลุ่มบางกลุ่มแล้วเขาดูยาวเนาะวิลลี่มาแล้วนะจ๊ะ สวัสดีนะจ๊ะอ่ะ พูดต่อ พอเขาดูยาวแล้ว ชั่วโมงมันก็ได้ ใช่ไหมคะดูยาวแล้วชั่วโมงได้ ดูยาวแล้วคนที่เปิดสร้างรายได้ไปแล้ว เกิดการมีมูลค่าทางด้านค่าโฆษณาเพิ่มไปอีก แต่เราอะต้อง คัดกรองว่า เอ๊ะ เนื้อหาในแนวเดียวอะเราจะทำอะไร เราจะทำอะไร แล้วทำคลิปเดียว อย่ามาบอกว่าทำไปแล้วค่ะ แต่ทำคลิปเดียวอันนั้นน่ะมันจะไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่ ถ้าเราอยากเก็บชั่วโมงอะเราต้องจัดเซตเลยครูป้อมนะคะ เกิดขึ้นมาจากการรวบรวมชื่อบอนสี รวบรวมชื่อต้นไม้นะคะ ก็คือทำไป2อย่างคือบอนสีกับอโกนิมา ทำไปแค่2อย่าง จะพูดคำว่าแค่ เพราะว่าจริงๆอยากทำมากกว่านั้น นะคะ แต่เราก็จะต้องจัดตารางเวลาชีวิตให้มัน balance ถ้าใคร ไม่ได้ busy ขนาดที่จะต้องไปสอนรายบุคคลหรือแบบนู่นนี่นั่นครูป้อมไม่ได้พูดหมายถึงว่าครูป้อมแบบเป็นคนพิเศษหรืออะไรใดๆนะคะ แต่ว่าอยากจะพูดเพื่อเป็นไอเดียให้ทุกท่านนะคะ จัดตารางการทำงานของตัวเองแบบพรีเมียมสำหรับตัวเองอะ คือเราอะจะต้องกลับเข้ามาสู่กระบวนการเดิมๆว่าโอเคเราชัดเจนเรื่องอะไร เราจะต้องการอะไรจากช่องเราควรจะทำเนื้อหาอะไรเพื่อให้คนดูของเราเนี่ยตอบโจทย์เรา คือ ง่ายๆเลย mindset เนี่ยครูป้อมจะให้หน้าเพจฟรีๆทุกวัน เพื่อที่ใครบางคนเนี่ยพอมองไปแล้วหรือคิดตามไปแล้วอะค่ะ มันจะได้คำตอบอะไรบางสิ่งบางอย่างว่าอ๋อ ทำแบบนี้เนาะอะไรเงี้ยทำแบบนี้นั่นเองทำแบบนี้นั่นเองมันถึงจะได้แบบคนติดตามหรือได้ชั่วโมง คนติดตามเนี่ยเอาคอนเทนต์ค้นหา แต่ชั่วโมงอะมันจะต้องเอาเนื้อหาหรือแบบอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันรวบรวมมาให้เขาแล้วเขาดูยาวได้ ไปทัวร์ต้นไม้ไปทัวร์ตลาดต้นไม้ก็เป็นเนื้อหาที่แบบว่าไปดูร้านนั้นร้านนี้ร้านนู่นว่ามันมีอะไรใดๆบ้าง นี่ก็ทำให้ชั่วโมงขึ้น นะคะ ไปรีวิวร้านต่างๆ หรือว่าไปแนะนำร้านต่างๆ ซึ่งเกี่ยวกับแบบบางประเภท เช่นอย่างเมื่อวานที่ครูป้อมไปสวนพี่เจ๋งเขาใหญ่ พี่เจ๋งไม้ด่างเขาใหญ่ ก็คือเขาเป็นคือ target คือไม้ด่าง อย่างอื่นยังไม่จับ ไม้ด่าง ทุกอย่างที่เป็นไม้ด่างนี่คือเขาเล่นหมด ฉะนั้นคลิปนั้นก็จะไปตอบโจทย์สำหรับคนที่เลี้ยงไม้ด่าง เห็นไหมคะ เราต้องจับจุดทิศทางช่องของเรา แล้วก็ตัวของเราอะให้มันแมทกันด้วย ไม่ใช่ว่าเราถนัดบอนสีแต่เราก็ยังไปทำเรื่องอื่นๆ แล้วเราถนัดบอนสีนะ แต่ต้องไปทำเรื่องอื่นๆ เพราะว่ากระแสหลังช่องแบบอื่นมันดี อันนี้ขออนุญาตสมมุติ อย่างเช่นแม่กำนันอย่างเงี้ย แม่ชอบบอนสี แม่ชอบบอนสีถนัดบอนสี แต่พอดีคำว่าไม้มงคลมันหลังช่องเนี่ย มันมีเปอร์เซ็นต์ในการเติบโตค่อนข้างดี ก็จึงแบ่งเวลาไปทำไม้มงคล แต่ถามว่าอินไหม 100% เนี่ยแม่อาจจะแบ่งได้ประมาณสักแบบ 50-50 อะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้อะไรประมาณเนี้ยคือตัวเราอะค่ะ ตัวเรามันจะต้องเป็นคนที่คัดงานออกไปเองว่าเราควรที่จะไปอะไร อย่างปุ้ยอย่างเงี้ย ถ้าจะวนกลับมา แล้วถ้าเราอินกับการที่เราไปร้านต่างๆ ไปรีวิวไปถ่ายสถานที่ไปนู่นไปนี่โดยที่เราไม่เป็นคอนเทนต์ปลูกต้นไม้อยู่บ้านแล้วอะก็ลงมือทำแต่ต้องสม่ำเสมอและต่อเนื่องเท่านั้นนะคะ รายได้มันถึงจะขึ้นสำหรับคนที่เปิดสร้างรายได้แล้ว และคนที่ยังไม่เปิดสร้างรายได้ แต่ชั่วโมงมันยังไม่ถึง มันจะขึ้นแน่นอนถ้าคุณสม่ำเสมอนะคะ มันคือคีย์สำคัญคือความสม่ำเสมอเราไม่ผุผุผุถ้าไม่งั้นน่ะไอ้ตรงที่เราจะต้องการมันจะไม่สำเร็จนะคะ ชั่วโมงมันจะไม่ขึ้นหรอกถ้าเราไม่ได้ทำต่อเนื่อง และเราก็จะพูดเสมอเลยว่าการตั้งค่ามันมีส่วนด้วยนะคะเราทำเนื้อหาดีๆ แต่มันไม่ถูกเอาไปหยิบยื่นให้คนอื่นๆดูอ่ะมันก็เสียโอกาสเราคำอธิบายก็ควรจะใส่ให้มันตรงกับเนื้อหาที่เราทำแท็กสำคัญไหมสำคัญ playlist ต้องทำไหมทำค่ะ ใส่ end screen ไหมก็ต้องใส่ค่ะ ใส่การ์ดไหมคะแนะนำทำ SEO ให้มันครบแล้ววิดีโอของเราอ่ะ มันจะถูกแนะนำเพิ่มเติม มันจะถูก YouTube ดัน แต่ถ้าเราลงไปเฉยๆแบบไม่ต้องตั้งค่าอะไรอันนั้นวัดดวง เราจะอยู่แบบวัดดวงหรือเราแบบว่าเรามั่นใจในตัวเองว่าคลิปเราต้องดันขึ้นให้ได้ คลิปเราต้องโดนดูได้แน่นอน เราจะอยู่แบบไหน เราจะอยู่แบบเสี่ยงดวง เสี่ยงเซียมซีอะไรเงี้ยป๊อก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 เผื่อมันเปิดมาเป็นเบอร์เราเราค่อยเจอก็ได้อะไรเงี้ยไม่เอาไม่ต้องเสี่ยง เสี่ยงทำไมถ้าเรารู้ว่าเราทำเต็มไปทุกคลิป แล้วถ้าเกิดมันจะโตคลิปไหนมันจะโตอันนั้นแล้วแต่นะคะ ก็ทำให้มันครบทุกอย่างเนาะคอนเทนต์เพื่อทำให้คนดูยาวๆแล้วได้ชั่วโมงนะคะ ได้ชั่วโมงขึ้นมา มันจะต้องเป็นอะไรบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งมันเป็นเรื่องเดียวที่มันควรได้ดูต่อเนื่องนะคะ มันจะทำให้โตไว เพราะว่าครูป้อมทำมาแล้ว มันโตไวจริงๆ มันโตไวจริง ๆนะคะพี่ชานถามนิดนึงพี่ชานพี่ชานเปิดช่องใหม่หรือยังคะป้าป้าขาพี่โอพี่โอช่วยหนูหน่อย พี่โอมานี่หน่อยครับ พี่ชานเปิดช่องใหม่หรือยังเอ่ย เปิดหรือยังคะ เดี๋ยวบอกเลยว่าช่องใหม่อ่ะ ชั่วโมงมันจะมายังไงแล้วมันจะผ่านยังไง พี่เอาอันนี้ออกหน่อย มันกระโดดเล่นปลั๊กไฟหนู
เชิญเชิญเชิญ
ทั้งคู่เลยค่ะ ทั้งคู่เลย มีน้องแมวสองตัวนะคะ มากระโดดเล่น
bye bye สองตัวยุ่ง
<laughs> กระโดดเล่นกระโดดเล่นปลั๊กไฟนะ
สองตัวยุ่งเล่นปลั๊กจะดับเอาไป
โอเค เดี๋ยวปลั๊กจะดับนะคะ เดี๋ยวไฟดับขึ้นมานะไฟดับขึ้นมาไอตัวพัดลมดับขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราจะไม่ได้คุยกันต่อนะ
ข้างนอกเด้อ
โอเคไหมคะอ่ะต่อค่ะ ในเรื่องของการที่ทำอะไรต่อเนื่องหรือเป็นชุดๆนะ คนที่เปิดช่องใหม่ทำช่องใหม่ มันจะโต ให้ไอเดียพี่ชานไปนะ ถ้าเกิดว่าพี่ชานจะต้องเปิดช่องใหม่นะคะ วิธีการเลยนะคะ บอกพี่ชานไปเลยว่า การจะเปิดช่องใหม่ก็คือเปิดช่องใหม่แบบใช้ ID เดิม แบบใช้ AdSense เดิมนะพี่ชานนะ เป็นการเพิ่มช่องใหม่โดยใช้บัญชีเราที่เราได้ AdSense แล้ว เสร็จแล้วพอเปิดมาเนี่ย ชื่อช่องนะคะ ให้เทคนิคไปเลย ใครที่จะเปิดช่องที่สองหรือว่ายังไม่ได้เปิดช่องอะไรเลย ชื่อช่องสำคัญมาก ชื่อช่องจะเป็นตัวกำหนดว่าใครจะมาดูเรา ชื่อช่องเป็นอันดับแรกคือด่านแรกเลย ด่านแรกเลย ซึ่งเมื่อวานคิดชื่อให้พี่เจ๋งใช่ไหมคะ คือไปเนี่ยก็คือไปถ่ายคลิปแบบบางส่วน ถ่ายรีวิวบางส่วน แล้วก็ไป train งานพี่เขาด้วยนะคะ ถ้าเราอะอยากจะให้คนดูเป็นเรื่องอะไรให้เราใช้คำนั้นที่ชื่อช่องนะคะ คืออย่างเช่นคำว่าไม้มงคลอะมันคือกลุ่ม target ที่มันแบบกว้าง กว้างแล้วโดนค้นหา ยังไงก็เจอ อย่างเช่นพี่เจ๋งเมื่อวานก็คือจะต้องใช้คำว่าไม้ด่างอยู่ตรงกลาง เพราะกลุ่มของเขาคือต้องคนเล่นไม้ด่าง ถูกไหมคะ ถ้าพี่ชานจะเปิดช่องใหม่ ชื่อช่องควรที่จะมีคำบางคำนะคะ เอามาดึงคนดู เอามาดึงคนดูด้วย อย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นภาษาอังกฤษก็ได้หรือภาษาไทยก็ได้แล้วแต่ถนัดแล้วแต่สะดวกเลยนะคะ เอาตามนั้น ถ้าใครจะเปิดช่อง ช่องของคุณ ชื่อมันจะต้องบ่งบอกอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ใครบางคนมาตามเรานะคะ ไม่เกิน5พยางค์3ถึง5พยางค์ประมาณนั้นจำง่ายนะคะจำง่าย พิมพ์ง่าย ถ้าเรารู้สึกว่าถ้าเราพิมพ์ช่องเราเองแล้วมันพิมพ์ยากจังวะ หรือจำยากจังเลยอะไรเงี้ย มันก็จะแบบว่าไม่ได้ ไม่ได้แล้ว เพราะการสร้างการจดจำมันมาจากชื่อช่องก่อนนะคะ อันนี้ให้เป็นไอเดียนอกรอบนอกรอบ แล้วพอเรามีช่องปุ๊บ สิ่งที่จะต้องทำเนี่ยคือการรัวบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ดึงกลุ่มคนดูชัดๆ อย่างเช่นเนี่ย อย่างพี่เจ๋งโดน ได้เรียนรู้ไปในเรื่องของบล็อกแรกเลยก็คืออะไรคะ ชื่อเนี่ย มันสำคัญมากนะพี่ มันก็ต้องมีคำว่าไม้ด่างมาเกี่ยว แล้วคอนเทนต์ที่จะทำนะคะ พอคอนเทนต์ที่จะทำ ก็ต้องเกี่ยวกับไม้ด่างเช่นกัน ใช้คำว่าไม้ด่าง ไม้ด่าง ไม้ด่าง ไม้ด่างแบบ 10-20 คลิปแรกอะต้องมีคำว่าไม้ด่างหมด นั่นแหละค่ะ คุณจะขึ้นไวมาก มันคือเป็นแบบนั้น และสำหรับคนที่แบบเปิดช่องไปแล้ว หรือทำอะไรไปแล้ว เวลาเราทำคอนเทนต์ใช้คีย์ซ้ำๆนะคะ ฝากน้องด้วยนะครับ วันนี้ผมเพิ่งเปิดช่องให้เขา และแนะนำให้ศึกษาทางช่องครูป้อมครับ เนนเอ็มสีพเนินยินดีค่ะ ยินดีค่ะ ให้เขาทักมาคุยเลยนะคะ คือในส่วนตัวของป้อมนะคะ ในส่วนที่แบบว่าเข้ามา ขอคำปรึกษาหรือว่าอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมยินดีค่ะ ยินดีมากๆนะคะ ยินดีมากๆให้ เข้ามาคุยกันก่อน แล้วคุณจะไปอยู่ในจุดไหน หรือคุณพร้อมในจุดไหนอ่ะค่อยว่ากันอีกทีนะคะ อยากจะเข้ามาเป็น VIP ก็ได้ หรืออยากจะแบบสอบถามแค่ข้อมูลบางอย่างก็ได้ ยินดีมากนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยเวลาที่เราต้องการทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เราควรปรึกษา หรือควรที่จะเรียนรู้ให้มันถูกต้องถูกทางนะคะ ให้มันถูกต้องว่า เอ๊ะเราทำไปแบบเนี้ยเอ้ยมันถูกไหมแนวทางมันถูกไหมถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำสเปะสปะไปแล้วมันจะเหนื่อยฟรี ประมาณนั้นนะคะคุณเนนเอ็มมาแล้วนะคะ สวัสดีนะคะ อย่างแรกเลยอ่ะคือการทำช่อง YouTube เนี่ยนะคะ หรือการทำเนื้อหาคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการสร้างวิดีโอแล้วไปสร้างรายได้อ่ะอย่างแรกเลยมันคือ mindset คือความคิดเราเลยว่า ความคิดเราต้องเคลียร์หมดก่อนว่า โอเค ฉันทำช่องเพื่ออะไร ฉันทำช่องให้ใครดู ฉันทำช่องแล้วมันจะแบบเกิดประโยชน์อะไรกับใครบ้าง หรือเกิดประโยชน์กับตัวเองเรื่องอะไร เนี่ยคือกระบวนการความคิดเราต้องคิดให้จบก่อน พอในส่วนที่2มันคือ skill set คือการลงมือทำการลงมือทำเนี่ยมันก็จะมีขั้นตอนว่าเปิดช่องหรือยัง พอเปิดช่องไปแล้วเนี่ยเข้าหลังบ้านเป็นไหม พอเข้าหลังบ้านเป็นไหมเนี่ยในส่วนของขั้นตอนต่างๆ ในการเซตค่าหลังบ้าน มันจะมีทั้ง key คำ keyword ใช่ไหมคะ แล้วก็ tag เราใส่เป็นหรือเปล่า ใส่ end screen เป็นไหมใส่การ์ดเป็นหรือเปล่า ตัดต่อเป็นหรือเปล่า ปกคลิป ทำยังไง มันก็จะมีขั้นตอน พื้นฐานทุกอย่างให้เราไปไล่ดูทีละอันทีละอันทีละอัน ถ้าทำครบอะ ถ้าทำครบตั้งแต่แรกแป๊บเดียว ซึ่งมันว้าวมากรุ่นไหนรู้ไหมรุ่น8รุ่น8คือน้องนุ่น น้องนุ่นเนี่ย ลงคลิปคือเขาเปิดช่องแล้วแต่เขาอะไม่ได้ตั้งอะไร เขาเรียนกับป้อมไป2 วัน เรียนแล้วป้อมตั้งค่าให้หมดพาตั้งค่าหมดเลยทุกจุดทุกปุ่ม ทุกปุ่มแม้กระทั่ง ปกหรือโลโก้อะไรก็คือเรียนรู้ว่าจะต้องทำยังไงถึงจะสร้างการจดจำหรือทำให้คนเห็นแต่ประเด็นเลยนะคะประเด็นเลยก็คือว่ามันต้องเคลียร์จาก mindset ก่อนอย่างคุณเนนเอ็มเนี่ย คุณเนนเอ็มเปิดช่องมาต้องการผลลัพธ์อะไรต้องเคลียร์กับตัวเองชัดๆเลย นะคะอย่างนุ่นเนี่ยคือเป็นเด็กอายุแบบ21 22ซึ่งตรรกะหรือเหตุผลน่ะมันจะน้อยพอตรรกะหรือเหตุผลมันน้อยแล้วคือมันไม่ต้องไปเสียเวลาคิดแล้วไงก็คือฟังครูแค่นั้นจบอ่ะทำแบบนี้นะทำแบบนี้นะคือขายของขายไปเลย อยากขายของใช่ไหมลูกขายไปเลยก็ขายเลยค่ะก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งรอว่าจะต้องแบบว่าให้ประโยชน์คนดูก่อนหรืออะไรใดๆคือเราเป็นร้านค้าเราต้องการมีพื้นที่ขายบนออนไลน์แล้วก็ขายไปเลยแล้วเดี๋ยวไอ้ความรู้มาแทรกให้ทีหลังเพราะความรู้เท่ากับการตลาด ความรู้เท่ากับ สร้างฐานคนดูทำให้มันเกิดคนดูหรือการตลาดในช่องของเรามันดีนั่นเองถ้าจะเปิดช่องมาเปิดเพื่ออะไรต้องเอาให้เคลียร์ก่อนมันจะไปไวแต่ถ้าเปิดช่องมาแล้วเราอยากให้ความรู้อย่างเดียวแล้วมันจะเกิดอะไรทีหลังอ่ะเดี๋ยวค่อยไปวัดกันอีกทีแต่ขอให้ความรู้รัวๆก่อนอย่างเงี้ยก็ได้นะคะคือจะต้องชัดเจนกับตัวเองพอเราชัดเจนกับตัวเองแล้วอ่ะเราจะลงมือทำช่องแบบมั่นใจว่าเรามาไม่ผิดทาง น้องนุ่นเกิดผลลัพธ์ตั้งแต่คลิปแรกเลยนะคะซึ่งน้องเพิ่งไปรับกุหลาบมา แล้วน้องก็แบบว่า ตกใจว่าลูกค้าโทรมาทันทีไม่กี่วิวค่ะแล้วตอนนั้นเนี่ยน้องเปิดช่องไปนะมีคนติดตาม13คน13คนทีเนี้ยหมายถึงว่าน้องเปิดทิ้งเอาไว้ก่อนตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าต้องไปเริ่มอะไรต่อแล้วนี่เขามาเรียนเพิ่มพอเรียนเพิ่มเสร็จแล้วมันก็เกิดกระบวนการที่จะแบบว่าอ๋อ มันไปตั้งแบบนี้อ๋อมันทำแบบนี้เหรอแม่อะไรเขาจะเรียกป้อมว่าแม่ ทำแบบนี้ใช่ไหมก็พาไปตั้งค่านะคะ <coughs> ขอโทษที พอเขาต้องการที่จะเปิดช่องเพื่อขายของ มันก็ขายของได้ นะ <coughs> คอแห้งขอน้ำแป๊บหนึ่ง อ่ะ มาพูดต่อ เมื่อวาน ตากฝนนะ ตากฝนถ่ายงานนะเมื่อวานน่ะ คือไปแล้วอ่ะ มันต้องถ่าย ฝนตกใช่ไหม ถือร่ม ถือร่มแล้วถ่าย นะคะ คือ มันไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ถ้าเราจะทำต่อจะให้มันแบบว่า อันนี้ยาก อันนี้พลาด อันนี้ไม่น่าได้อะไรเงี้ย มันไม่มีคำว่าไม่น่าได้ ขอให้ลงมือทำไปก่อน นะคะ คนที่เปิดช่องแรกๆก็เหมือนกัน ตอนแรกคุณจะยังไม่รู้ไม่ผิด อยากทำค่ะ อยากทำอยากทำมากครับ อยากทำมากค่ะ แต่ต้องเคลียร์ตัวเองก่อน เปิดช่องมาจะเอาอะไร ให้พุ่งเป้าไปในสิ่งที่เราจะเอา แล้วเป็นไปได้แน่นอน เพราะว่าถ้ามันชัดเจนตั้งแต่เรื่องความคิดแล้วแล้วอะเราทำอะไรมันก็ได้ดีหมดเลย นะ ตามนั้นเลยนะคะอ่ะ วันนี้นะคะ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยกลับไปวนดูว่า เอ๊ะ คนที่เปิดสร้างรายได้ไปแล้ว ทำไงถึงจะทำรายได้จากช่อง พี่ชาญเนี่ย ช่องที่มันเป็นเกี่ยวกับ อันแรกอะพี่ช่องแรกของพี่อะ ป้อมฟันธงเลย ขายของอย่างเดียว เอาไว้ขายของอย่างเดียว เอาไว้ขายของแล้วให้ความรู้ในด้านของสายเขียว ใช่ไหมคะ แต่ช่องที่พี่จะทำเงินได้อะมันคือช่องที่จะตอบโจทย์ สำหรับคนที่เล่นประเภทไม้ใบไม้ป่าสะสม เป็นประเภทที่ไม่ไปขัดต่อระบบระเบียบ ของ YouTube มันจะไปได้ นะคะ คือไม้ที่มันไม่ได้ไปเอี่ยวกับความแบบว่าพวกสารมึนเมาหรืออะไรอย่างเงี้ย เน้นไปทางด้านนั้น แต่ช่องเดิมที่ทำไว้ฐานแฟนแน่นอยู่แล้วเอาไว้ขายของ มันจะเกิดรายได้เลย เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ เป้าหมายที่เรามาทำไอ้พวก YouTube หรืออะไรใดๆอ่ะ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเราต้องการเงินเพิ่ม เราต้องการมีรายได้แบบยั่งยืนนี่คือจุดหลักนะคะ สายเดินป่าหาไม้ก็ดี ถูกไหมเพราะว่า เราต้องใช้ไลฟ์สไตล์ของเราอ่ะให้มันกลายเป็นงานให้ได้ ให้มันกลายเป็นสิ่งที่มาตอบโจทย์เราว่า พอเราทำไปแบบนี้แล้วอ่ะ มันจะเกิดรายได้ยังไง นะคะ คนที่สามารถสร้างเงิน จากสิ่งที่ลงมือทำแบบมีความสุขได้อะมันคือสิ่งที่ประสบความสำเร็จในสาย VDO Money แล้ว คือทำวิดีโอแล้วมันต้องได้เงิน แล้วมันได้เงินยังไงอะ เราเป็นคนกำหนด เราเป็นคนกำหนด เพราะว่าเราต้องเคลียร์ตัวเองก่อนไงว่าอ๋อโอเค เราทำแบบนี้แล้วเงินมันจะมาแบบนี้ จริง ๆนะคะ คือรุ่นหลังๆมาเนี่ยครูป้อมแอบเฉลยนิดนึงเลยว่า พอจะเริ่มเปิดช่องหรือทำอะไรใดๆอ่ะ ให้เขียนสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับตัวเองหลังจากเปิดช่องไปแล้ว10ข้อ แล้วครูป้อมจะมีเขาเรียกว่า สิ่งที่การันตีสำหรับ นักเรียนที่เขาเข้าคอร์ส แล้วต้องการอะไรบางสิ่งบางอย่างว่า10ข้อที่เขียนทุกข้อจะเกิดขึ้นจริงหมด อันนี้เอาไปใช้ได้ไม่ต้องเรียนกับครูก็ได้นะแต่ไปเขียน มีหนังสืออยู่หนึ่งเล่มแล้วมันเป็นหนังสือที่แบบว่ามันประกาศสิทธิ์มากอ่ะมันแบบมันเจ๋งมากแล้วถ้าเราจะหลดปากกาเขียนอะไรลงไปในหนังสือเล่มนั้น10ข้อ มันจะได้หมด ต้องระมัดระวังคำด้วยนะ <laughs> เขียนถ้าอันนี้ได้อันนี้ก็ต้องได้อะไรอย่างเงี้ยมันสนุกมากอันนี้เอาไปใช้กันก็ได้มันเป็น สิ่งที่แบบว่ามันดูเหมือนจะง่ายแต่บางทีแล้วไอ้สิ่งที่ง่ายๆหรือว่า simple simple นี่แหละมันทำให้เราสนุกกับชีวิตและการทำงานของเรามากจะบอกได้เลยว่าสิ่งที่เราลงมือทำมันไม่ใช่งานแต่มันเป็นชีวิตของเราที่สนุก นะคะแล้วก็จะทำให้เราแบบเพลิดเพลินกับการอยู่ในงานสายวิดีโอ นะคะ สายวิดีโอยังไงยังไงมันก็น่าหลงไหลอ่ะมันก็น่าหลงไหลจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบทำไปเหอะอย่างเดียวมันก็เป็นเงินขึ้นมาเอง นะคะโอเควันนี้นะคะไปคัดกรองคอนเทนต์ของทุกคนนะคะคนที่เปิดสร้างรายได้ไปแล้วก็ทำแบบเรื่องเดียวยาวๆนะปุ้ยก็ถ้าจะ on tour ก็ไปเลยจ้าไปตลาดเลยจ้าถ่ายฟุบถ่ายฟับถ่ายฟุบถ่ายฟับถามได้ก็ถามถามไม่ได้ก็แล้วแต่ไม่ต้องถึงขนาดไปรีวิวก็ได้ดูช่องนี้ดูช่องพี่คนบ้านๆหรืออะไรเนี่ยคนอะไรสักอย่างมันเนี่ยเห็นไหม การที่ตั้งชื่อช่องแบบมันยาวเกินไปแล้วมันมีตัวหนังสือซ้อนๆซ้ำๆกันน่ะมันจำยาก มันจำยาก เบสิกพื้นฐานเลยชื่อช่องอ่ะต้องจำง่ายแล้วใครก็บอกต่อแบบง่ายง่าย ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย เอากล้องจิ้มค่ะกล้องจิ้มจิ้มแล้วก็สัมภาษณ์ โดยที่แบบว่าถ้าเราไม่ได้แบบอยากจะไปเจาะรีวิวหรือถ่ายหน้าทิ้งเบอร์โทรหรือนู่นนี่นั่นอ่ะเอา feel แบบเราไปเดินดูราคาเฉยๆก็ได้ ซึ่งในสาย YouTube ก็ทำกันเยอะมาก ถูกไหมคะพี่หญิงเนี่ย คือ รู้อยู่ว่าชิล <laughs> รู้อยู่ว่าชิลๆนะคะแต่ว่าก็อยากให้ประสบความสำเร็จในจุดที่แบบว่าโอเคคอนเทนต์ของเรามันจะต้องแบบมันจะต้องโตนะคะในการรวบรวมชื่อต้นไม้หรืออะไรใดๆเนี่ยค่ะก็พี่หญิงยังไม่ได้ลงมือทำนะพี่ถ้าพี่ลงมือทำมันจะเกิดผล นะคะถ้ายังไม่ลงมือทำมันจะยังไม่เกิดอะไรต่างๆนะคะต้องรวมค่ะต้องทำเป็นบางสิ่งบางอย่างซึ่งคนจะสามารถดูยาวได้มันจะทำให้ชั่วโมงเราได้ นะคะมันจะทำให้หลังช่องเราอ่ะมัน work กว่านี้นะคะแม่กำนันเหมือนกันถ้าอยากให้เงินมันขึ้นกว่านี้ ก็ต้องปรับว่าโอเคอะไรมันทำเงิน ถ้าอยากได้เงินเพิ่มไปดูเนื้อหาว่าวิดีโอไหนทำเงินเยอะ5อันดับ จับมันมาขยี้แล้วขยี้อีกขยี้แล้วขยี้อีก นะคะมันถึงจะขึ้นแล้วการตั้งค่าก็ต้องแน่นด้วยนะคะ ไม่เอาแบบประเภทแบบว่าอัปโหลดไปเลยแล้วก็ให้มันไปแบบว่าไปแบบสุ่มดวงเสี่ยงดวงอันนั้นก็ไม่ work ตั้งค่าดีกว่าเรายอมทำงานตั้งแต่แบบให้มัน complete หรือเรียบร้อยหรือแบบดีที่สุดในตั้งแต่ครั้งแรกที่เราจะทำทุกครั้งยังดีกว่าเราวนกลับมา แล้วก็แก้ไขงานทีหลังอะไรอย่างเงี้ยค่อยมาแก้คำอธิบายค่อยมาแก้ tag ค่อยมาแก้ end screen ทำทีหลังอะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องทำทันทีนะตอนนั้นเวลาอัปโหลดงานก็เหมือนกันนะคะป้อมก็จะมีวิธีการบอกว่าโอเค อัปโหลดงานอัปโหลดตรงไหนให้มันจบในกระบวนการเดียว คืออัปโหลดทีเดียวแล้วได้ทุกข้อเลยอย่างเงี้ย นะคะก็คือเราจะต้องทำเรื่องนั้นให้มันจนมันเป็นนิสัยของเรามันมาตรฐานงานของเราอ่ะมันถึงจะ step เดียวแล้วแบบเดิมคือคุณภาพทุกคลิปอย่างเงี้ยมันดีกว่านะคะ ได้ไอเดียไปเนาะวันนี้สำหรับทุกคนน่าจะได้ไอเดียเอาไปต่อยอดในการทำวิดีโอของตัวเองนะคะสงสัยข้อไหนไม่เข้าใจขั้นตอนใดนะคะตอนนี้รุ่น8เนี่ยยังเหลืออีก1ช่อง ให้แบบว่า ให้กลับ ให้กับนักเรียนรุ่นคือรุ่นหนึ่งอะ VIP อะมันจะมี3ช่องเท่านั้น มันจะมี3ช่องเท่านั้นซึ่ง รุ่น8ตอนนี้มา2คนแล้วนะคะเหลืออีกคนหนึ่ง ใช้เขาเรียกว่าใช้อะไรนะใช้บางสิ่งบางอย่างในตัวเองอ่ะเป็นผู้กำหนดว่านักเรียนที่จะเข้า VIP จะต้อง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครูป้อมก็คัดนะเห็นไหมว่าทุกอย่างที่จะหลดปากกาลงอ่ะจะต้องสเปคนี้เท่านั้นนะคะถ้ามันไม่ได้สเปคอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะหลุดจากเราอะไรอย่างเงี้ยจริงๆน่ะมีคุยหลายคนแล้วแต่ว่า เขาไม่น่าได้อะไรอย่างเงี้ยคนนี้ไม่น่าได้คนนี้ไม่น่าได้ก็คัดออกคัดออกคัดออกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เนี่ยก็คัดเข้ามา2คนแล้วเหลืออีกคนนึงสำหรับรุ่น8พอรุ่น8ให้สิทธิ์อีกคนนึงแล้วก็จะขยับขึ้นรุ่น9นะคะธรรมเนียมของพวกเราคือ รุ่นละ 1,000 ถูกไหมคะรุ่นละ 1,000 1,000 ขึ้นไปนะคะก็คือจะก้าวเข้าสู่รุ่น9แล้วมีอยู่วันหนึ่งมดเอ็กโทรมาครู โหไปถึงรุ่น7จะเข้ารุ่น8แล้วเหรอตกใจ เขาตกใจว่านักเรียนครูป้อมเยอะเหมือนกันเนาะเยอะเหมือนกันถ้าเยอะที่สุดคือรุ่น3เยอะมากนะคะ10กว่าคนใช่ไหมรุ่น3เยอะที่สุด อ่ะโอเควันนี้นะคะไอเดียความคิดความรู้ ดูกันที่หน้าช่องครูป้อม mindset ดีๆให้ทุกวันเอาไปปรับกับงานของตัวเองให้มันเข้าที่เข้าทางแล้วรายได้แล้วสิ่งดีๆต่างๆที่มันเกิดขึ้นจากคนดูของเราที่เขาหยิบยื่นให้เราแล้วเราก็ส่งต่อประโยชน์ให้เขาเนี่ยมันจะดีขึ้นทุกวันนะคะวันนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ